สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi พระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผมพระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้นะครับก็มีของดีสวยๆนะครับห้ามพลาดรับชมเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้นะครับ องค์แรกของวันนี้จะเป็นพระร่วงยุทธหัตถีนะครับนี่ดอนเจดีสุพรรณบุรีปีหนึ่งกว่านะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปลุกเสกแล้วก็น่าจะมีหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่สวยแชมป์เลยนะครับผมสภาพนี้หาไม่ได้นะพี่สภาพสมบูรณ์ราคาหลักร้อยเบาๆนะครับผมกับพระดีพิธีใหญ่นะครับยุทธหัตถีนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระร่วงนั่งนะครับพี่ๆนี่พระร่วงนั่งค่ายอดิศรผิวหิ่งหิ่งแห้งแห้งเดิมๆเลยนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกแล้วก็น่าจะมีหลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆปีหนึ่งกว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็น่าเก็บมากๆนะครับประวัติการสร้างชัดเจนนะครับมีภาพประวัติมีเกจิมาปลุกเสกแบบเยอะมากๆนะครับเหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับอันนี้เป็นบล็อกเป็นผดๆนะพี่ๆนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายหันข้างนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับน่าจะเป็นบล็อกกากๆผดๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปนะครับจะเป็นล็อกเก็ตเสือนะครับผมนี่เป็นเหมือนจี้ล็อกเก็ตงานเก่านะครับเป็นปีขานนะครับเสือนะครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับผมนี่ ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเก่าๆเดิมๆดีนะครับ องค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเทียมนะครับนี่หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับผม นี่ท่านใดชอบนะครับไม่แพงนะครับเอาแค่สามร้อยปิดได้เลยนะครับผิวพรรณเดิมๆหิ่งๆไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับ จะเป็นหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับพี่ๆนี่สวยมากๆเป็นรูปหล่อปั๊มปีศูนย์ห้ายาแดงเดิมๆกระไหลทองแบบเดิมๆเลยนะครับหลวงพ่อขอมวัดโพธารามหรือวัดไผ่ลงวัวนี่เป็นเกจิที่น่าเก็บมากๆท่านเก่งจริงนะพี่ๆนี่ก้นกึงนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับเหรียญต่อไปเลยนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเก๋นะครับพี่ๆนี่สวยโอ้โหผิวแบบม่วง เดิมๆเลยนะครับ วัดปากน้ำนะพี่นนทบุรีปีหนึ่งแปดนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นนิยมนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อเกวัดปากน้ำก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดสนใจนะครับที่ระลึกทอดผ้าป่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะครับและมีพระชัยหลังช้างมาแบ่งสองเหรียญนะพี่ๆนี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับอันนี้เอาเหรียญละสองร้อยพอนะครับหลังพปรนิยมนะครับนี่น่าเก็บมากๆองค์ต่อไปจะเป็นพระกิ่งนวะนะครับพี่ๆนี่พระกิ่งนวะอ่าเป็นกิ่งหลังปินะครับเจ้าคุณเสงี่ยมปี สองพันห้าร้อยหก นะครับหลังปินี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับผมนี่โลหะเข้มข้นมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระกิ่งหลังปิเนื้อนวะ กับดำเลยนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆนะครับผมท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม วัดสุทัศน์และอันนี้เป็นสมเด็จเก่านะครับที่ไม่ทราบที่นะครับองค์ใหญ่มาเนื้อผงพุทธคุณขาวๆเลยนะครับผมเนี่ย ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้พระเนื้อดินนะครับเหมือนขี้หนูหรือนกคุ้มน่าจะเป็นหนูพี่เป็นเนื้อดินเก่านะครับผมนี่อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับเป็นเกจิเก่านะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อจวนมานะครับรุ่นปลอดภัยมั่งมีสีสุขเนื้อชุบนิกเกิลนะครับนี่สวยวีดเลยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รุ่นห้าเสานะพี่ๆน่าเก็บมากๆรุ่นห้าเสาหรือเสาห้าจะเป็นรุ่นที่มีพิธีกรรมแบบโอ้โหยิ่งใหญ่นะครับปลุกเสกนะครับผมและเข้มขลังนะครับองค์ต่อไปนะเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันเก่าๆเลยนะครับผมผิวหิ่งๆเนี่ยสวยดูง่ายนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับท่านใดชอบนะครับสมเด็จผงน้ำมันเก่าๆแบบแท้ดูง่ายๆนะครับผมนี่เป็นแบบแขนหักศอกนะครับผมแล้วมีชุดหลวงพ่อเพี้ยนมานะพี่ๆมีมาแบ่งปันนะครับพี่ๆถามกันมาเยอะไปให้เจ้าของค้นๆมาได้อีกห้าองค์นะครับนี่ปั๊มห้าสิบอ่ากฐินปีห้าสิบนะครับพี่ๆเอาองค์ละสองร้อยนะครับมีมาห้าองค์นะครับผมท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะครับผมไม่มีแล้วนะพี่หมดล็อตนี้หมดแล้วนะครับผมไปแบ่งเจ้าของมาหมดเลยนะครับผมและอันนี้จะเป็นหลวงพ่อแพรครบชุดเลยครับชุดไตรลักษณ์เฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับสิงห์บุรีวีรชนปีสามสิบนะครับเป็นหลังค่ายบางอาจันนะพี่ๆเป็นเนื้อกระไหลทองกระไหลเงินผิวไฟนะครับครบชุดสวยทั้งสามเหรียญเลยนะครับปีสามสิบนะครับแบบกรรมการครบชุดเลยนะครับผมนี่ราคาไม่แพงนะพี่หลักร้อยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับฝังลูกนิมิตหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาปีสี่ห้านะครับผมนี่เป็นเหรียญนะครับผมราคาเบาๆนะครับสวยงามรุ่นนี้นะพี่ๆแกะบล็อกได้สวยงามและเหมือนท่านแบบมีชีวิตเลยนะพี่ๆสังเกตเลย แกะบล็อกได้เหมือนตัวจริงมากๆเลยนะครับผมนี่สวยพร้อมกล่องนะครับไม่แพงนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับปิดได้เลยครับผมและอันนี้หลวงปู่เรืองนะอภัสโลรุ่นทิ้นทวนนะเป็นล็อกเก็ตปีสี่สิบนะครับนี่ครบชุดเลยนะพี่ๆนี่ล็อกเก็ตหลวงปู่เรืองเข่าสามยอดลพบุรีนะครับ เป็นแบบครบชุดกรรมการเลยนะพี่ๆนี่มีครบชุดมีห้าองค์นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาหรือโทรมาได้เลยครับยังไงผมก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมยังไงก็ฝากนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ